สวัสดีครับ เอฟ ซี มือกันมาพบกันในวันที่ สี่ เมษายนนะครับวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำหลัก หน่วยล่างมาให้ เอฟ ซี รับชมนะครับ สำหรับหลักหน่วยล่างงวดนี้ ผมสิใส่สองสูตรครับเนาะ ใช้สองสูตร สองสูตรเก่าที่ เดินดีครับเนาะ ก็มีเขาบ้างรุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า ผมสังเกตมาแล้ว สองสูตรนี้เป็นสูตรที่ มีความ น่าจะเป็นมาก ที่สุดครับเนาะ น่าจะ มีลุ้นอยู่ครับเนาะ ใน สองสูตรนี้ที่ผมจะนำเสนอ ว่าเป็นสูตรเก่าที่ เดินเดินดีการเดินของเขา ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮากันมาเบิ่งกันเลยอ่ะสูตร แรกนะเนาะสำหรับตัวนี้เป็นสูตรที่ อ่า เดินดีอ่ะนี่ครับ เดินดี เข้ามาสังเกตเบิ่ง อาจจะเป็นสูตร หลายตัวแน่จังหน่อยนะครับ เป็นสูตรเจ็ดตัวนะเป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับแต่ว่าสูตรเจ็ดตัว บางสูตรก็บ่เดินดี เอฟ ซี เยอะเยอะตัวก็จริงแต่ เขาไม่ได้มาทุกงวดแบบนี้ครับเนาะ ไม่ใช่ว่าจะมาทุกงวดแบบนี้ อาจจะเจ็ดตัวนะ ก็เยอะกว่าสูตรมาตรฐานไปแค่ตัวเดียว มาตรฐานก็คือหกสูงสุดครับแต่ว่า เจ็ดตัวถ้าเขาเดินดีเฮาก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าอีกสามตัวก็สิฮอดสิบนั่นเนาะก็ถือว่าตัดตัวเลขออกได้สามตัวไปแล้วนะเนาะเหลืออยู่เจ็ดตัวเท่านั้นแต่ว่าเฮาก็บ่เอาเบิดนะครับเฮามาใส่วิธีชนเอาตัวเลข ครับเนาะ ก็สิเหลือตัวเลขบ่หลายสิอ่ะก็สิเหลือตัวเลขซ้ำกันครับ บางครั้งเฮาเอาสูตร อ่ะหกตัวมาชนกันบางครั้งก็ได้หลายตัวก็มีเนาะ แต่ว่าอ่ะมื้อนี้หลักหน่วย เจ็ดตัวเขาที่ชนกันสองสูตรนะครับเนาะ สูตรที่สองกับเจ็ดตัวกันเป็นสูตรเก่านะครับเนาะ สูตรนี้ อ่าเดินดีนะครับตั้งงวดที่ออกสามหนึ่ง ของ อ่า ปีที่แล้วนะครับ เดินแบบยาวๆเลยนะครับสูตรสำหรับตัวนี้ยังบ่หลุดเดินดี นะครับเริ่มลงตั้งแต่งวดที่ออกห้าหนึ่งนะครับ ถึงงวดที่ออกห้าหนึ่ง ตั้งต้นต้นปีเลยครับ การเดินอ่ะ เดินมา แต่เฉพาะนานี่นี่ หางวดแล้วละหางวดแล้วแล้วก็ มาเดินอยู่ กระดาษแผ่นใหม่นะครับเพราะว่าเขาสุดหน้า นะครับเขาสุดหน้าแล้ว แล้วมาเขียนใส่ เริ่มหน้ากระดาษใหม่นะครับเขาก็ยังเดินดีอยู่จุดนี้ นะครับ เพียงแต่ว่าเขาบางครั้งเขาก็จับบ่ถึกครับเนาะ เพราะมันหลายตัวนะครับ แต่ว่าเขายังเดินอยู่เขาก็ยังมีโอกาส เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสว่า หลักหน่วยของเรายังอยู่ในชุดนี้เนาะยังอยู่ในชุดนี้ งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก สามหก นะครับสามหก ส่วนในเขาหลายตัวนะหลายตัวเขาก็ถีมาทั้งสิบทั้งหน่วยนี่ครับจังออกสามสองเขาก็มาสามสองงวดที่ผ่านมาสามหกเขาก็มาสามหกนี่ครับ ตัวใหญ่นะเพราะว่าเขาหลายตัวนี่ครับหลาย เยอะตัวนี่ครับก็มาห้าสี่ แต่ห้าศูนย์ไม่มาครับ อย่างห้าหนึ่งก็มาครับ สองสามก็มา ห้าหนึ่ง งวดนี้ก็มาอ่ะ ก็ก็มาบ่อยเพราะว่าเขา เยอะตัวนะครับเยอะตัวก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นหลักหน่วยเอฟซี เฮ็ดเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลขหก นะครับ สูตรนี้ใส่งานทุกงวดเลยนะครับ ต้องต้องติดสูตรนี้ทุกงวดเลย เนี่ย ตั้งแต่เริ่ม มาครับแล้วนะครับฟังนี่ก็หางวดแล้วนี่ ห้า หกเจ็ดอ่ะเจ็ดงวดแล้ว เจ็ดงวดแล้ว เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าเขาหลายตัว เอฟ ซี บางท่านก็จะว่าเอาเยอะขนาดนี้ไม่เข้าไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะบางท่านก็จะว่าแบบนี้นะเนาะ ก็ ก็เฮ็ดให้มันเข้าเนาะอ่ะขอให้เข้าก่อนนะครับเยอะตัว ก็เท่านี้ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่เราใช้วิธีชนตัวเลขนะเนาะถ้าอีกสูตรหนึ่งเขาเดินดีขึ้นกัน ก็ตัวเลขกับที่มาส้นกันนะครับเนาะครับ ก็ไม่ได้ชนทุกตัวนะครับ มาเบิ่งกันเลย วิธีคำนวณสูตรนี้นะ ง่ายๆครับเขาสิใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สาม บวกกันสองครั้งแล้วก็บวกเก้า หลักหน่วยครั้งที่สาม ก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้าคงที่ครับศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าคงที่ก็จะได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ จะได้เจ็ดตัวครับหลักหน่วยอยู่ในนี้นะครับหลักหน่วยอยู่ในนี้เผลอๆจะมีหลักสิบด้วย อยู่ในนี้แหละครับเนาะ ตามนี้เลย เอฟ ซี เพราะว่าเขามาครบนี่ครับสามสอง สามหก ต้องมี หลักสิบนำอยู่ในนี้ครับเนาะต้องมีหลักสิบอยู่ในนี้ด้วย ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตามนี้เลยครับเนาะตามนี้เลยเบิ่งสูตรที่สองสินี่ครับสูตรที่สองนี่เป็นสูตรเก่าที่ เคยเดินดีครับเป็นสูตรเจ็ดตัวเหมือนกันครับ ก็เดินแบบนี้เลยนะครับ ลงสองงวดเดินแล้วงวดต่อมานี่เอ็นบอยเอฟซี ขนาดอ่าเจ็ดตัวเขายังหลุดได้เลยนี่ครับถ้าเขาจะหลุดถ้าถูกสูตร บางสูตรเขาจะไม่เดินครับละนี่ครับตัวอย่างครับละ ฝั่งนี้เขาหลุดข้างหนึ่งนี่ครับแต่ว่าเขาเดินสี่งวดครับละเขาทุดหน้ากระดาษนะผมก็เลยเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ครับ เขาก็เดินดีมากอีกนี่ครับเดินดีมากมาหลุดงวดที่ออกหาสี่นี่ครับ อ่ะผมก็พักงานเอาไว้นะครับพักงานเอาไว้สองงวดซ้อนเลยนะครับเขาก็กลับมาเดินอีกแล้วนี่ครับกลับมาเดินนิ่งถ้าจะนิ่งแล้วนี่ครับละนิ่งแล้วผมก็กลับมาลงอีก นะครับความน่าจะเป็นครับนะครับผมก็คำนวณเอาไว้แล้ว นะครับ คำนวณไว้แล้ว กลับมาเดินต่อแล้ว กลับมาเดินต่อแล้วนี่ ขอให้เดินต่อครับ เพราะว่าเขาเคยเดินดี ตรงนี้ก็คือเขาเดินจริงครับเขาเดินจริง ก็ตรงนี้สังเกตดูเขาจะไม่ค่อยเดินนะครับสองแถวนี้ ตรงนี้ก็มาครั้งหนึ่งนะครับสองแถวนี้จะไม่ค่อยเดินส่วนใหญ่ก็จะเดินอยู่ อ่าสี่ตัวข้างหน้าแล้วก็หนึ่งตัวหลังนี่ครับหนึ่งแถวหลังนี่ สองแถวนี้ไม่เดินมาหลายงวดแล้วนี่ครับตั้งแต่นี่เลยแล้วละ วิธีคำนวณสูตรนี้ เข้าสิใส่ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลัก หน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกสี่คงที่ สิบและหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดกับเจ็ด แปดและเจ็ดแล้วก็หลักสิบล่างก็คือเลขสาม หลักร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่งร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือหกกับห้า หกและห้าแล้วก็หน่วยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์ แล้วก็บวกสี่ คงที่ แปด แปดบวกเจ็ด เป็นสิบห้าได้ห้าห้าบวกสามเป็นแปดแปด บวกหกเป็นสิบสี่ได้สี่สี่ บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้สาม ได้ตัวเดิม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยครับสี่ ตัวไหนจะมาครับเนาะได้ตัวเดิมสังเกตเบิ่งว่าตาคือตามที่ผมอ่าบรรยายไปครับเนาะ อ่าสองตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเดินอ่ะสองแถวนี้ครับเนาะเขาจะเดินเฉพาะ สาม แถวนี้เนี่ยครับสังเกตเบิ่ง อ่า แล้วก็โดดมานี่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็กลับเข้ามานี่คือเก่านี่ครับ อยู่ใน แถวแถวนี้ครับเนาะ ตามนี้เลยที่อ่าถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ยี่สิบเก้า ครับ เป็นงวดที่ยี่สิบเก้า ตามนี้เลย วันนี้เลขล่างก็น่าจะมีลุ้นอยู่เลขล่างครับเนาะครับ เอามาเบิ่ง หลักหน่วยล่างงวดนี้ สูตรแรก สูตรแรกได้ เก้าศูนย์ครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้า ศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าอ่าสูตรที่สอง ได้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าอ่าเอามาเบิ่งตัวชนเลยสิ ตัวไหนชนครับละ ตัวไหนจะชน เลขเก้า มีหนึ่ง เลขศูนย์ไม่มีเลขหนึ่งไม่มี เลขสองไม่มีอ่าเลขสาม เลขสี่ เลขห้า นี่ครับก็ชนกันไม่หมดทุกตัวนี่ครับก็เหลือไว้สามตัวอยู่นี่ครับก็จะชนกันสี่ตัวนะครับก็จะได้ หลักหน่วย ล่างงวดนี้ได้ผมจะเลี่ยงจากหน่อยไปหาหลาย เอฟ ซี ครับ สาม อ่าสามสี่ห้าเก้า สาม สี่ ห้าเก้า หลักหน่วยล่าง เอฟ ซี อ่ะใครชอบ ตัวไหนก็ คิดว่าความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นนะนะ ความน่าจะเป็นอยู่ในนี้แหละอ่ะอยู่ในนี้แหละ เอฟ ซี ทาไว้ก่อนนะครับใครชอบ ตัวไหน นะครับความน่าจะเป็น หลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่ อ่าสิบหก ทับสี่ ทับสองห้า หกแปดนะครับหลักหน่วยล่างสามสี่ห้าเก้าอ่ะใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะนะ เดี๋ยวผมกติลงอ่า วง เดี๋ยวอ่าจะลงเลขเด่นให้ เอฟ ซี อ่ะในมือต่อไปนะเลขเด่นแล้วก็ เลขวิ่งนะเพราะว่าสิบหน่วยลงแล้วเลขดับก็ลงแล้วนะอ่า สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับละเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนครับเนาะถ้า เอฟ ซี ชอบก็ นำไปพิจารณาเบิ่งถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ